สวัสดีครับ วันนี้ผมมาพูดเกี่ยวกับค้อนนะครับ ว่า ผมมีใครสงสัยเหมือนผมไหมว่าทำไมค้อนเขาถึงผลิต ด้ามจับเป็นพลาสติก จับอย่างนี้มันก็นุ่มดีครับ แต่ว่า พอผมคิดดูแล้ว ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไอ้ที่เป็นด้ามพลาสติกเนี่ย เราออกมาประยุกต์ใช้ปูกระเบื้องได้เวลาค่อยๆทุบอย่างเงี้ยเพราะว่าผมใช้ก็ใช้บ่อยเนี่ยไม่ต้องไปซื้อค้อนพลาสติก ค้อนที่เป็นไอ้ยางที่เขาตอกไอ้ครับทุบแผ่นปูนปูกระเบื้องอ่ะนะ เวลาปูกระเบื้องอะผมว่าอันนี้ก็ประยุกต์ใช้ได้นะครับ สำหรับไอ้คนที่ไม่มีค้อนตัวนั้น แต่ถ้าเป็นตัวนั้นก็ดีอยู่ครับดีกว่าพูดถึงมันก็ดีกว่าตัวนี้แหละ แต่วันนี้ถ้ากรณีที่เราไม่มีแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้ครับค้อนตัวนี้มีประโยชน์ทั้ง อันนี้ก็ตอกตะปูอันนี้ก็ถอนตะปูอันนี้ก็ไว้ ตอกกระเบื้องเล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องตอกแรงนะครับเดี๋ยวกระเบื้องแตกเบาๆ ครับโอเคครับแจ๋ว